สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ พี่ๆน้องๆทุกคนครับที่ติดตามกับช่องทองพูนอีสานออนไลน์ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกคือเก่านะครับมื้อนี้ก็มาถ่ายงานครับมื้อนี้เป็นงานเครื่องเสียงสุด VIP แล้วครับใกล้สิเสร็จแล้วครับ มื้อนี้คือรื้อลงครับนี่ครับ นี่คือหุ้มหมดแล้วครับนี่บ่ว่าสิเป็นหน้าพอร์ตหน้าหยังครับ หุ้มหนังหมดแล้วครับแล้วก็รื้อลงเพื่อสิเดินระบบครับมื้อนี้ มื้อนี้สิเดินระบบ เกี่ยวกับสายฟืนสายไฟครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับมื้อนี้สิเดินระบบครับใส่ฟืนใส่ไฟนี่ครับเป็นแผง VIP ครับนี่ข้างบนฟ้าครับนี่ครับ อันนี้เป็นแผงที่ติดอยู่บนฟ้านะครับนี่ รื้อลงมาแล้วครับนี่ ครับใส่ไม้อัดครับกับไม้ MDF นะครับนี่ครับ หุ้มเป็น VIP ครับเพื่อสิขึ้นแปะฝ้าครับ แต่ขึ้นแปะไปแล้วล่ะและนี่ก็คือเก็บลงมาครับเพื่อว่าสิได้เดินระบบฟืนระบบไฟครับนี่ครับตู้มื้อนี้ก็สิเดินระบบใหม่ครับเดินระบบไฟใหม่ก็รื้อๆลงครับแล้วก็เหลือที่ตะแกรงหน้าดอกครับ อันนี้เป็นกรอบทีวี ครับนี่ครับ กรอบพอดกรอบหยังครับนี่เริ่มหุ้มหมดแล้วครับ เริ่มหุ้มหลายๆอย่างเริ่มหุ้มแล้ว เหลือบ่หลายครับเหลืออีกบ่กี่อย่างก็สิเรียบร้อยแล้วครับ นี่ คลิปที่ผ่านมาก็เป็นการให้เบิ่งกับการนั่นครับนี่ครับเป็นตัวแปลงไฟด้วยครับนี่แปลงไฟรถให้เป็นไฟบ้านครับนี่อันนี้ก็จะเป็นแม็กเวลครับ นี่ครับเก็บไว้ในนี่นะครับรื้อลงหมดแล้วครับที่ประกอบไปเบิ่งก็ คือมื้อนี้เรารื้อลงเพื่อสิเดินระบบลำโพงทุกอย่างครับใส่ดอกใส่หยังครับมื้อนี้ใส่ดอก15ดอก15นิ้ว ทุกอย่างครับ เข้าชุดเข้าหยัง นี่ครับ คือที่เตรียมขึ้นประกอบครับวันนี้ รื้อลงมาเพื่อว่าสิได้เดินระบบไฟครับ ก็เลยได้รื้อลง นี่ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมหมดแล้วสายฟืนสายไฟ เพื่อที่เข้าระบบครับ กับชุด VIP ยิงท้ายกระบะดอก15นิ้วครับของ Toyota Vigo Champ ครับ นี่ครับ ใต้หลังคาเกลิบอยครับนี่ครับ ทุกอย่างรื้อลงมากองโจโกไว้นี่ก่อนเดี๋ยวก็ เดินระบบแล้วก็สิได้เก็บขึ้นติดตั้งครับวันนี้ว่าหม่องไหนอยู่หม่องไหนไฟสิใส่อะไรแน่ครับหม่องนี้ก็เป็นหม่องวางแก้วเบียร์ครับนี่ครับ มีไฟอะคริลิก แลนข้างล่างครับนี่ครับ เดี๋ยวไฟสีสวยงามจังไหนกันเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งครับเป็นไฟสเต็ปด้วยครับนี่ใส่ไฟสเต็ปอะคริลิกครับ เส้นอะคริลิกไฟสเต็ปครับ มื้อนี้ ได้มาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งกับการ ถอดลงประกอบเพื่อเดินระบบครับ เดินระบบแล้วหลังจากนั้นก็สิได้ ใส่ power อิหยังทุกอย่างครบเรียบร้อยใส่ไฟฟ้าใส่ไฟหยัง ใส่ลวดลายไฟใส่มิลล็อก mirror ครับ mirror กำลังให้เพิ่นไปยิงลายอยู่ครับ ให้ทางร้านเพิ่นยิงลายอยู่ครับใส่เลเซอร์ยิงครับสำหรับลายลวดลาย mirror ครับผม วันนี้ครับ กำลังถอดทุกสิ่งทุกอย่างลงมาเพื่อว่าสิขึ้นประกอบอีกเทื่อนึง แล้วก็ เดินระบบนั่นแหละครับ เริ่มไปเรื่อยๆ กับงานเดินระบบเคียงเสียงครับ หลายหม่องหลายจุดกะหุ้มหนังเก็บรายละเอียดครับ หม่องนี้กะสิได้หุ้มหนัง แล้วก็สิ ได้ ใส่ตะแกรงครับหน้าดอกเป็นรังผึ้งครับเป็นลายรังผึ้งสีดำครับตะแกรงหน้าดอก8นิ้ว นี่ครับ เริ่มไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งไปนำกันเบิ่งมานำกันหลายๆคลิป เบิ่งเพื่อไปต่อยอดครับ กับขั้นตอนวิธีการเฮ็ดครับหลายๆอันหลายๆแนว ก็สิได้ลงเบิ่งให้พี่ให้น้องได้รับชมครับ ก็ฝากกดติดตามครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้นำครับสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องทองพูนอีสานออนไลน์ของเฮาครับ กับเคียงเสียงแอบดังครับนี่ครับพยายามเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งหลายๆแบบหลายๆแนวครับหลายๆสูตรกับตู้เฮ็ดเคียงเสียงครับอีกจักหน่อยนี่ก็สิมีงานหลายๆอย่างลงให้เบิ่งครับ บ่ว่าสิเป็นงานเฟอร์นิเจอร์งานสอกงานสีเฟอร์นิเจอร์ ก็สิมีถ่ายรวบรวมลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับกับคลิป ช่องทองพูนอีสานออนไลน์ครับหลายๆแนวเพื่อหลายๆคนอาจสิอยากได้ความรู้แล้วก็วิชาเพื่อไปต่อยอดกับงานที่เจ้าของเฮ็ดครับ อันไหนที่เฮาเฮ็ดบ่เป็นเฮาก็ ลองเข้ามาศึกษาเบิ่งครับก็สิได้ลงคลิปวิธีการเฮ็ดการทำหลายๆอย่างให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับกับช่องทองพูนอีสานออนไลน์ครับ ฝากกดติดตามไว้นำเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพ่อใหญ่พลครับกับทีมงานทุกผู้ทุกคนล่ะครับ ขอบคุณหลายๆครับ นี่ครับในช่อง ตู้นี่ก็ เป็นตู้วางทีวีนะครับบางนี่เป็นตู้ดอก8นิ้วแล้วก็วางทีวีพร้อมครับเจาะหูเจาะหยังไว้เรียบร้อยครับเหลียหุ้มหนังแล้วก็ ใส่ หน้าดอกครับผม เหลียหุ้มหนังกับใส่ ตะแกรงหน้าดอก ครับตู้ดอก8นิ้วครับ ภาพอาจจะสายจักหน่อยนะครับ พอใส่โทรศัพท์ถ่ายครับ อาจจะสายจักหน่อย นี่ครับกับการ เดี๋ยวสิได้หุ้มหนังครับ นี่ครับช่างต่อกำลังเดินระบบครับกำลังวางสายวางหยังกันแล้วครับ ดึงสายไฟจากขั้วแบตข้างหน้ารถครับเพื่อสิโยงไปถึงข้างหลังครับเพราะว่า power ครับซับครับกลางแหลมที่อยู่ข้างหลังนะครับ ส่วนนี้ก็เฒ่าแก่ครับเจ้าของรถเพิ่นครับมาเบิ่งกับการทำงานนำครับ กับช่องเสียบปงเสียบปี สวิตช์เปิดปิดไว้หม้องใดแน่หยังแน่ช่างผมกำลังไล่อยู่ครับนี่ก็ได้ ช่างผมกำลังวาง power ครับกลางครับครับแหลมครับ ครับกลางแหลมหน้ารถแล้วก็ครับแหลมหลังรถครับ กำลังวาง power อยู่ครับช่างผมกำลังวาง power ครับ นี่ครับกับช่องใส่ ปีช่องเปิดปิดครับนี่เพิ่นกำลังว่าสิให้เฮ็ดให้แบบใดแบบใดรูปแบบใดตัดออกจั่งใดครับกำลังพิจารณากันอยู่ครับกับช่องว่าใส่ปีกับช่อง สวิตช์เปิดปิดครับหรือบ่แน่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันไปเรื่อยครับอาจสิ ไว้จุดอื่นก็ได้ครับที่ทางเฒ่าแก่เจ้าของรถเพิ่นก็มาเบิ่งนำครับมาเล่นนำทั้งเจ้เพิ่นน่ะ มาเล่นนำ เพื่อมาเบิ่งกับการ ใส่ เครื่องเสียงกับใส่ชุดเครื่องเสียงครับ ว่าสิแบบใดแบบใด ครับ ช่างผมกำลังเดินระบบหน้ารถอยู่ครับมื้อนี้ นี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งข้างหลังรถจักหน่อยครับว่ามีหยังแหน่มื้อนี้ นี่ช่างต่อกำลังเริ่มแล้ว บัดจีส่งบัดจีสายครับดึงสาย power สายแบตเตอรี่ครับจากหน้ารถเพื่อสิมาต่อเข้ากับแม็กเวลครับแล้วก็ เดี๋ยวกำลังสิเดิน เชื่อมสายพื้นสายไฟครับ ใส่ไฟใส่หยังครับใส่ไฟสเต็ปใส่ไฟเป็นวอลลุ่มนะครับแล้วก็สิใส่ดอกครับเป็นดอก15นิ้วครับเดี๋ยว ใส่เข้าไปขันเข้าไปหยังเรียบร้อยครับก่อนอื่นก็ อย่างที่บอกทุกคลิปครับช่างแอบดังกับการ บัดจีสายเป็นสำคัญครับคือปล่อยตะกั่วใส่สายครับไหลตะกั่วนะครับ ทุกจุดทุกหม่องว่าเป็นสายน้อยสายใหญ่บัดจีเบิดครับช่างแอบดังของเฮา เน้นเรื่องระบบไฟเป็นพิเศษครับ กับรถ ที่มาติดเชียงเสียงกับทีมงานแอบดังของเฮาครับนี่ครับอย่างที่เห็นในภาพครับ ช่างต่อกำลัง เดินระบบครับ ช่วงหลังครับ ว่าฟืนว่าไฟใส่แม็กเฟียวใส่ power หม่องไหนแน่จุดใดแน่ อย่างที่เห็นในภาพนะครับ กำลังเดินอยู่ระบบทุกอย่าง ก็สิสมบูรณ์ อีกบ่โดนนี่แหละครับ เรามาเบิ่งกันว่าสิเป็นจั่งใดก็ได้ ช่างแม็กกำลังดำเนินงาน ใส่นั่นใส่นี่อยู่ครับ เล็กๆน้อยๆเก็บรายละเอียดโดยรอบครับสำหรับช่างแม็ก ว่าในรถนี่ สิเป็นจั่งใดแน่ครับ อันนี้เป็นแผ่นพื้นนะครับ อันนี้แผ่นพื้นสิเป็นไอ้ ลาย VIP ดำนะครับเป็นหนังเย็บลาย VIP ดำครับเป็นหนังข้าวหลามตัดดำนะครับดำตัดแดงครับนี่ครับเป็นพื้นครับ พื้นล่างแล้วนะครับนี่ครับกำลังตีกรอบอยู่ครับตีกรอบตัดเพื่อสิใส่ฟองน้ำแล้วก็ใส่หนัง VP ครับด้านล่างครับ นี่ครับ กำลังเตรียมการ ซอยหมูซอยไม้ตัดไม้ใส่กรอบครับ เพื่อสิใส่กับ พื้นหนังครับเป็นหนังสีดำตัดแดงครับลาย VIP ครับ ส่วนข้างบนสิเป็นหนัง ข้าวหลามตัด เป็นสีน้ำตาลครับพอสิใส่ไฟ เป็นไฟ เวลาเปิดแล้วมันจะออกมาขับเป็นสีทองจักหน่อยครับ กับงานเชียงเสียง ชุด VIP นะครับของ Toyota คันนี้นะครับ ถ้าเบิ่งว่าตอนติดไฟแล้วยังแล้วสิสวยงามส่ำใดก็คอยติดตามกันไปเรื่อยๆครับคลิปอาจสิยาวแน่ครับเพราะว่าเหตุงาน ใหญ่คือว่าล่ะก็ส่วนสิแล้วแต่ละคันถ้าเป็นงาน VIP แบบนี้ก็ สิโดนนี่ครับก็ไล่ให้เบิ่งไปเรื่อยๆกับคลิปการ ทำงาน ของ ทีมงานแอบดังครับ เดี๋ยวอยากไปเบิ่งทั้งหน้ารถจังไรครับมาจะพงให้ไปใส่แล้วสั่งพงให้ไปใส่แล้วครับนี่ครับ ก็คือนี่ครับวาง power ครับครับตัวสีขาวอ่ะเป็นครับ กลางแหลมไอ้ครับแหลมนะครับแล้วก็ตัวสีดำเป็นครับกลางแหลม8 นิ้วครับนี่ครับ นี่ครับ ภายในหน้ารถนะครับแล้วก็ ตัวขับแหลมนี่คือแหลมนอกรถครับแหลมอยู่ กระบะท้ายครับแต่ว่าวางไว้ข้างหน้าครับ power แล้วก็สิมี power อีก2ตัวสำหรับขับซับแล้วก็ขับกลางแหลม กระบะท้ายอีกชุดหนึ่งครับ ตอนนี้ใส่ชุดข้างหน้าไปก่อนเดินระบบข้างหน้าก่อน จะสั่งต่อก็ให้ไม่เดินระบบ ข้างท้ายครับคือเดินระบบด้านหลังนะครับ ก็คือเดินสายไฟครับไม่ว่าจะเป็นสายแบตเตอรี่สายลำโพงสายหยังกะเดี๋ยวสั่งต่อเชื่อมอยู่ด้านหลังครับ เก็บแม็กวงแม็กเวลมองหันมองนี้ ตัว แปลงสัญญาณไฟ ก็สิได้ ตอนไปเรื่อยครับนี่ครับ อันนี้ก็ยังที่บอกนะครับเป็นเบาะวางหลังครับพื้นเบาะวางหลัง ภายในชุดเนี่ยครับใส่หลังคาเคลบอยครับ สิเป็นหนังดำตัดแดงขาวหลามตัดครับแต่ด้านบนหลังคาสิเป็นสี น้ำตาลใหม่ เดี๋ยว แวะมาชมข้างหน้าจักหน่อยครับนี่ครับช่างผมกำลังต่อสายระบบอยู่ครับนี่ต่อสายระบบก็คือ ต่อ power ครับแหลมครับครับกลางแหลมครับ ด้านหน้ารถแล้วก็ด้านหลังรถครับ ครับ กำลังไล่อยู่ระบบ ตัดสายไฟอยู่ครับต่อสายระบบอยู่ครับมื้อนี้ แล่นระบบเต็มที่ครับมื้อนี้เสียระบบมันแล้วในมื้อนี้ครับ แล้วก็จั่งค่อยมาใส่ไฟใส่หยังเป็นเม็ดอีก ในมื้อต่อไปครับ นี่ครับสีขาวนี่ครับแหลมหลังรถครับแล้วก็สีดำเป็นครับกลางแหลมหน้ารถครับ นี่ครับ สองชุดอันนี้ แต่ว่าเพิ่นมีชุดครับซับแล้วก็ครับ กลางแหลมหลังอีกชุดครับ กำลังติดต่อ นี่ครับ กำลังลอยส่งลอยสายละอหย่างเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ power ครับซับpower ครับกลางแหลมแล้วก็ครับแหลมครับ นี่ครับชุดนี้ ไล่ไปเรื่อยๆครับไล่ตามสเต็ปไปครับ ใกล้ฮอดหม้องไหนก็เดี๋ยวอีกบ่โดน นี่ครับ ช่างผมก็กำลังเริ่มเดินระบบไปเรื่อยๆครับ ไล่สายไล่หยัง เพื่อสิต่อเข้ากับระบบครับ ต่อเข้ากับ power ครับซับครับบ่ว่าสิเป็นสายลำโพง แล้วก็วางสายสัญญาณครับมื้อนี้เฮ็ดให้มันแล้วเบิด เบิ่งไปพร้อมๆกันครับ นี่งานโดยรวมครับ ตอนนี้ก็สิรกอยู่ครับจะจักหน่อยก็สิเก็บเข้าที่เข้าทาง ก็สิสวยงามครับ ตอนนี้ก็สิรกอยู่ แต่อีกจักหน่อยก็สิสวยสิงามแล้วครับ นี่ครับกับงานประกอบเครื่องเสียง ตู้ซับแบบ VIP ครับ15 นิ้วยิงท้ายกระบะครับนี่ครับ หน้าจอก็สิเป็นจอเก่านะครับจอ มากระโหลดคนครับเดี๋ยวต่อไปก็อาจสิได้เปลี่ยนเป็น Android ครับ เพื่อสิมันลิงก์กับเครื่องเสียงด้านหน้าด้านท้ายครับนี่ครับตอนนี้ก็ใส่ ชุดเก่าไปก่อนครับแต่ทางเฒ่าแก่เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวสิได้เปลี่ยนใหม่อยู่เป็น Android ครับ เพราะว่ามันสิได้เล่นในเครื่องเดียวไปเบิดเลยเพราะว่าตอนนี้มัน ยังอีกหลายๆอย่างครับ กับการเดินระบบนี้ครับ นี่ครับด้านหลังสร้างต่อกำลังบัดจีสายกำลัง ไล่ระบบด้านท้ายคือกันครับ นี่ครับ ถือว่าเครื่องเสียงในคันนี้ก็ถือว่าเป็นชุดใหญ่อีกชุดหนึ่งครับ กับการติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ครับนี่ครับ นี่ ช่างต่อก็เร่งบัญชีเร่งวางสายระบบด้านหลังครับตาช่างพงก็คือแลนระบบด้านหน้าครับ เพื่อสิยื่นต่อมาด้านหลังครับ กำลังใส่ บัญชีสายพื้นสายไฟอยู่ครับ นี่ครับ หลายๆอย่างก็สิเริ่มประกอบ เริ่มเข้าที่เข้าทางครับอีกบ่โดนก็สิได้ฟังเสียงอีกบ่โดนก็สิได้ชมความสวยงามนะครับ อันนี้เป็นเบาะพื้นนะครับนี่ครับเป็นเบาะพื้นปูพื้นครับปูพื้น ด้านล่างเลยครับ อันนี้เป็นลาย VIP สีดำแดงครับนี่ครับเป็นหนังครับประกอบใส่กับไม้ MDF ครับเพื่อเสียไปวาง พื้นครับ นั่งฟังเพลงแบบนุ่มๆครับ จักน้อยหนึ่งนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขนลงมาก็เพื่อว่าสิได้เดินระบบอย่างเต็มที่ครับเดินระบบเต็มร้อยครับมื้อนี้ครับ อย่างที่บอกแล้วครับฝากไว้ครับเพื่ออยากได้ชุดเชียงเสียงนะครับไว้ฟังตอนสงกรานต์ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ 0838473535 หรือสิคอมเมนต์ถาม ในเพจก็ได้ครับหรือสิถามใน โทรศัพท์มาสอบถามเลยครับ อยากได้ชุดแบบไหนครับ 0838473535 ครับ ครับชุดเชียงเสียงแอบดังครับชุดน้อยชุดใหญ่จัดให้ได้เบิดครับมีดอกอยู่แล้ว มีสายพื้นสายไฟอยู่แล้วอยากให้ติดตั้งให้อยากให้ประกอบให้ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ครับ สำหรับงานเชียงเสียง มื้อนี้นะครับ นี่ครับ ภายในตู้นะครับดอก15นิ้วที่สร้างต่อใส่ไปก็สิติดเป็นท้องแล้วครับเป็นเกล็ดท้องครับภายในช่อง พอติดเป็นเกล็ดท้องครับ นี่ครับพวกมันนี้ก็ที่เป็น หนังที่ว่าหุ้มพื้นนะครับเป็นหุ้มพื้น VIP ครับเป็นเบาะหนังนะครับนี่ครับ สั่งมาแล้วเอียงมาแล้ว เริ่มที่ติดตั้งเริ่มที่หยังแล้วครับ นี่ครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเริ่มประกอบเข้าหากันแล้ว นี่ครับ ก็กำลังเลี้ยงตีนเลี้ยงมืออยู่นี่เฒ่าแก่เพิ่นก็มาดูแลงานนำนะครับ นี่ครับ นี่ก็ กำลังประกอบ แลนระบบครับ สายพื้นสายไฟสาย สัญญาณอหย่างหลายๆอย่างนะครับช่างพงเป็นผู้ดูแลเกี่ยวกับเดินระบบ ช่วงหน้าครับข้างหน้ารถนะครับแต่ข้างหลังให้ช่างต่อ เข้าไปประกอบแล้วก็เข้าไปเดินสายระบบครับสายแบตเตอรี่สายแม็กเวลครับสำหรับช่างต่อ ก็คือ ทำอยู่ด้านหลังครับแต่อันนี้คือช่างพงเราก็มา เฮ็ดอยู่ด้านหน้าครับ ประกอบ power ครับ ครับกลางแหลมกับขับแหลม หน้ารถแล้วก็หลังรถครับครับ เรื่องระบบฟืนระบบไฟกันนะครับสายสัญญาณครับ จะวางไกลกับสายไฟเด้อพี่น้องเอ้ยให้วางไกลๆกันครับเพื่อให้เดินระบบครับเพราะว่าถ้าวางไกลกันระหว่างสายสัญญาณกับสายไฟถ้าวางไกลๆกันมันสิดูดคลื่นกันครับ มันสิมีเสียงหวีดเสียงอันที่บ่พึงปรารถนานะครับ มันสิเกิดขึ้นครับ ก็เลยอยากให้วางไกลๆกันจักหน่อยครับระหว่างสายสัญญาณกับสายฟืนสายไฟครับ อันนี้เป็น ชุด VIP กันนะครับที่อยู่ด้านบนครับใกล้ๆกับไอ้ หน้าดอก15นิ้วครับอันนี้เป็นหม่องวางเกี่ยวไว้เกี่ยวหยังเพิ่นครับ แต่กำลังติดไฟสเต็ปครับหรือไฟรีโมทครับนี่ครับกำลังติดไฟ รีโมทอยู่เพื่อว่า สิให้มันสวยๆงามๆครับ สีก็ มีหลายสีครับเป็นไฟรีโมทเป็นไฟสเต็ปรีโมทนะครับ เปลี่ยนสีได้ตามที่เขาตั้งครับความเร็วความช้าขึ้นอยู่กับเขาตั้งโปรแกรมครับ นี่ครับ ไฟก็สิเลื่อนไปเรื่อยๆครับเปลี่ยนสีไปเรื่อยนะครับ สำหรับผู้ที่จะมาไฟก็ถือว่าโอเคครับใส่สุดนี้เข้าไปก็ถือว่าจบครับ ไฟรีโมทนะครับ ถือว่า ใช้งานดีขึ้นกันครับ กับระบบ พื้นระบบไฟ นี่ครับ นี่ครับกำลัง เปิดไฟระบบล้อมืออยู่ครับ ว่า เป็นยังไงแน่ว่าที่สวยงามบ่ นี่ครับ สายพื้นสายไฟ เรียนระบบครับมื้อนี้ใส่พื้นใส่ไฟ เพื่อสิเพิ่มความสวยงามครับมีลง mirror ตัดแล้วครับตัดมาแล้วเบิดแล้วครับ ลวดลาย mirror ก็มีแล้วเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างครับนี่ครับ หลังจากเดินระบบแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็นำมาติดตั้งดีๆแล้วมันนี่ก็ดีใส่ power cover ครับนี่ครับเป็นสายกาวกับสายไฟนะครับอยู่ข้างหลังที่เห็นโผล่ออกมานะครับ ตามช่องใส่ power ครับครับซับกับครับกลางแหลมครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือ หุ้มหนังเรียบร้อยไปแล้วครับ ที่เห็นพังๆอยู่นี่ก็คือแกะเพื่อสิเดินระบบครับเดินระบบแล้ว เดี๋ยวจะจำสายครับบัดนี้ ยังคอยติดตามกันไปเรื่อยๆครับว่าจะเป็นยังไงเสียงที่ ออกมาในรูปลักษณะใดและชุด VIP จะใส่ไฟใส่หยังไปแล้วสิสวยงามส่ำใดก็ คอยติดตามครับว่าสิเป็นยังไงแน่ก็ได้กับงานเชียงเสียงชุด VIP ของแอบดังครับใส่หลังคาเคลบอยครับขับรถโตโยต้าวีโก้แชมป์ครับนี่ครับ ให้เบิ่ง ก่อนนะครับเพื่อสวยๆงามๆครับนี่ครับเดี๋ยวก็สิใส่ดอก8นิ้วแล้วก็ใส่ตะแกรงหน้าดอกครับเป็นลายรังผึ้งครับนี่ข้างหน้าละเนี่ยยังคอยจะมาเบิ่งกันว่าสิ สวยงามแล้วก็ดุดันประมาณใด ระบบข้างในก็นี่ครับสร้างพงละเดินไว้เรียบร้อยแล้วครับ เหลือ โยงสายอีกบ่กี่สายก็เรียบร้อยแล้วครับก็สิได้ลองเสียง ได้ฟังแล้วว่าเป็นจั่งใดเสียงสิม่วนส่ำใดครับคอยติดตามไปเด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่ครับ ไปพ้นก็สิมาถ่ายงานลงให้พี่น้องได้เบิ่ง กันเรื่อยๆครับเพื่อมีผู้อยากรู้ เพื่อมีผู้สนใจนะครับอยากไปเฮ็ดเครื่องเสียงของเจ้าของก็ เป็นแนวทางให้ครับ อาจสิบ่ได้เต็มร้อยแต่ว่าก็เบิ่งดูๆก็สิเข้าใจเองครับกับวิธีการเฮ็ดตู้ซับ บ่ว่าสิเป็นดอก10นิ้วดอก12นิ้วดอก15นิ้วก็สามารถโทรติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับรับเฮ็ดรับทำทุกยี่ห้อครับ ทางบริษัทเฮานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้พาพี่พาน้อง มาย่างเลาะเบิ่งกับงานของ เครื่องเสียงแอมดังก็ถือว่าโอเคครับ จังไดก็ได้ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้นำครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพบกันใหม่มื้อหน้าครับ บ๊ายบายครับผม